ครับอันนี้เป็นรอยที่ว่า โดน เหล็กนะเหล็ก เส้นนะครับ ใช้กระดาษทราย ขัดนะ ด้วยสามร้อยหกสิบก็ได้หรือว่าหยาบกว่านี้ก็ได้นะครับ ขัดเอาความมันของยางออกนะ แล้วก็ให้เห็น เนื้อยางจริงๆเลยนะครับเนื้อยางเขาจะมีความสาก พอได้ประมาณเนี้ย แต่เราขัดอีกนิดหนึ่งก็ได้ถ้าแต่งอย่าให้มันให้มันเนียนกว่านี้หน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ป้าย ไอ้ กาวไปเลยนะ ครับ ก็กว้างๆหน่อยนะครับ ให้พอดีกับ ตัวแปะแผ่นยางนี่ นะครับ ป้ายไปเลย เอ่อกาวก็ตัวนี้นะครับ ผมใช้ เพราะว่าผมไม่ได้ ปะบ่อยนะครับ ใช้เป็นกระป๋องก็ได้นะ พอเราใส่ยางเสร็จแล้วเราก็เป่าให้มันขึ้นฝ้านะครับ ให้มัน เกือบแห้งนะ เนี่ยเราก็แกะเลย นี่เป็น แผ่นปะยางนะครับ ถ้าแผลใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่แผลเล็กก็ใช้ตัวเล็กนะ มือห้ามโดนสีส้มนะครับ เรามาดู แปะตรงกลางนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาเหล็กมาตีให้มันแน่นๆนะครับ แค่นี้ก็ รอให้แห้งครับแล้วก็ลอกแผ่นพลาสติกออกโอเคครับ